เฟียต พัทธดนย์ เร่งเข้าพบจิตแพทย์หลังอาการซึมเศร้ากำเริบ ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงหนักมากมากเมื่อนักแสดงวัยรุ่นเฟียต พัทธดนย์ได้เปลี่ยนรูปภาพหน้าโปรไฟล์ใน IG เป็นจอดำ ทำให้แฟนคลับสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มเฟียตหรือเปล่า และเวลาต่อมาหนุ่มเฟียตได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน IG Story ว่า อาทิตย์หน้าตัดสินใจไปพบจิตแพทย์แล้วนะครับ คิดอยู่นานมาก เพราะอาการซึมเศร้า ครั้งนี้รู้สึกได้ว่านานกว่าครั้งไหนๆไม่ไหวจริงๆ เลยเลือกที่จะไปพบ อาจจะรักษานานหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ มาอัปเดตให้ทราบเพราะไม่อยากให้ทุกคนกังวลครับ ขอบคุณมากๆ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มเฟียตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ